สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,604.49 จุด ลดลงไป 25.09 จุด หรือว่าติดลบไป 1.54% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 81,000 ล้านบาทเศษโดยไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ICT ค้าปลีก การเงิน อสังหาริมทรัพย์ อาหาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ PSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.28% ก็ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นมาได้ หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 65 ปรากฏว่ากำไรโตถึงกว่า 245% year on year ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้ในส่วนของธุรกิจเดินเรือที่ปรับเพิ่มขึ้นมามาก ทางด้านของ SUSCO ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.36% ก็มีการร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง ESSO ในการปรับปั๊มน้ำมันให้อยู่ภายใต้แบรนด์ ESSO แล้วก็จะมีการทำการตลาดร่วมกัน ซึ่งก็จะช่วยหนุนให้ยอดขายเฉลี่ยนั้นเพิ่มขึ้นกว่า 50% ทางด้านของ เคมีแมน วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 15.38% ก็คาดการณ์กันว่าผลประกอบการในปี 65 นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ TRC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 12.12% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะพลิกกลับมาเทิร์นราวได้ ส่วนทางด้านของ KAMART ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.62% ก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้น แต่ราคาหุ้นนั้นก็มีการปรับตัวกันขึ้นมาได้แรง ซึ่งก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะโตได้ year on year แล้วก็คาดว่าทั้งปี 65 นี้จะเติบโตได้แรง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ GPSC ราคาหุ้นติดลบไป 5.16% ก็ได้รับแรงกดดันหลังจากที่การประกาศงบผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 65 นั้น ปรากฏว่าลดลงไป 84% year on year แล้วก็ลดลงไป 73% Q on Q ซึ่งทำให้เรานั้นก็มีการปรับลดเรตติ้งแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายของ GPSC ลง ส่วนทางด้านของ B-Grim ราคาหุ้นติดลบไป 4.03% แล้วก็ GULF ติดลบไป 3.17% ก็ได้รับ sentiment เชิงลบ เช่นเดียวกับทางด้านของ GPSC ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นั้นอาจจะถูกกดดันจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงกันขึ้นมา ทางด้านของ DTAC วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.06% แล้วก็ True ติดลบไป 6.55% หลังจากที่วันนี้กสทช.นั้นมีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ ซึ่งก็มีความกังวลว่าเรื่องของการควบรวมระหว่าง DTAC และ True นั้นอาจจะทำให้เกิดกรณีที่ผู้ให้บริการนั้นเหลือน้อยรายลง แล้วก็อาจจะทำให้เกิดผลในเรื่องของการผูกขาด ก็เลยเป็นปัจจัยที่มากดดันราคาหุ้น DTAC และก็ True วันนี้ให้มีการปรับตัวลงแรง ทางด้านของ KEX วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.19% ก็คาดว่าผลประกอบการนั้นจะยังคงขาดทุนต่อเนื่องไปอีก 3 ไตรมาสด้วยกัน ซึ่งก็ได้รับแรงกดดันมาจากต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงกันขึ้นมาก รวมทั้งการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่รุนแรง ทางด้านของ SMK ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อเนื่อง โดยวันนี้ปรับลงไปอีก 14.79% ก็มีการเตรียมที่จะยื่นแผนในการขอฟื้นฟูกิจการจากคปภ.เป็นรายแรกในประวัติศาสตร์ ทางด้านของ STA ราคาหุ้นติดลบไป 4.13% STGT ติดลบไป 5.39% ก็ราคาหุ้นทั้งสองนี้ปรับลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้ว ก็เพราะว่าคาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะลดลง หลังจากที่คาดการณ์ว่าทางด้านของราคาขายนั้น แล้วก็รวมถึงทางด้านของราคาขายถุงมือยางนั้นปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ทางด้านของ KCE ราคาหุ้นติดลบไป 3.27% HANA ติดลบไป 4.40% SMT ติดลบไป 6.54% ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลงตามดัชนีหุ้นเทคที่ร่วงลงกันมาในระยะนี้ ทางด้านของ TQM ราคาหุ้นติดลบไป 5.95% ก็มีข่าวว่าจะทำ Tender Offer หุ้น TQR ที่ราคา 5 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้นในช่วงวันที่ 10 พฤษภาคมถึง 17 มิถุนายนนี้ ส่วนทางด้านของทีม G ราคาหุ้นติดลบไป 7.07% ออริติดลบไป 9.81% เพราะว่ามีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ 42 สตางค์ต่อหุ้น อาซีฟาติดลบไป 6.54% ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ 22 สตางค์ต่อหุ้น East Water ติดลบไป 6.16% มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ราคา 24 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็ RJH ราคาหุ้นติดลบไป 5.93% ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD วันนี้ที่ 1 บาทต่อหุ้น และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ